เมื่อโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง มนุษย์กลุ่มสุดท้ายต้องอาศัยอยู่บนรถไฟที่แบ่งคนตามชนชั้น ซึ่งหัวขบวนก็คือพวกคนรวย ส่วนท้ายขบวนก็คือพวกแรงงาน เคอร์ติสไม่ขอทนอีกต่อไป เขาก็เลยพาผู้โดยสารท้ายขบวนก่อจลาจลบุกไปยังหัวขบวน เพื่อล้มล้างระบบอันเน่าเฟะและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า สวัสดีครับ แล้ววันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Snowpiercer สองพันสิบสาม ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี ในวันที่อุณหภูมิบนโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นสารให้ความเย็นที่มีชื่อว่า ซี ดับเบิลยู เซเว่น ขึ้นมา ทว่าเมื่อหลายประเทศเริ่มพ่นสารนั่นบนชั้นบรรยากาศ มันก็เกิดข้อผิดพลาดและทำให้โลกก้าวเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างเต็มตัว สิ่งมีชีวิตได้หนาวตายอย่างน่าอนาถ เหลือเพียงแค่มนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่อาศัยอยู่บนรถไฟที่มีชื่อว่า Snowpiercer มันถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าวิลฟอร์ด ชายคนนี้ได้สร้างระบบชนชั้นขึ้นมา ซึ่งท้ายขบวนก็คือพวกตั๋วฟรี ส่วนหัวขบวนก็คือพวกที่จ่ายเงิน โดยจะแบ่งเป็นชั้นประหยัดและชั้น First Class และที่ท้ายขบวนเราจะได้เจอกับเคอร์ติสพระเอกของเรื่อง และเอ็ดการ์คู่ซี้ของเขา ซึ่งที่นี่จะมีทหารของวิลฟอร์ดคอยประจำอยู่ตามจุดเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎ ชีวิตประจำวันของพวกเขาก็มีแค่เข้าแถวนับจำนวน แล้วก็กินแท่งโปรตีนวันละสามเวลาเท่านั้น ในวันนี้พวกทหารก็เข้ามาตามหานักไวโอลิน ตาแก่คนหนึ่งก็เดินไปบอกว่าเขาและภรรยาเป็นนักดนตรีเก่า ทหารจึงบอกให้เขาเนี่ยทิ้งภรรยาไว้ที่นี่ เพราะมันน่ะต้องการแค่คนเดียว ตาแก่ก็เลยปฏิเสธ แต่ก็ถูกพวกมันเนี่ยลากตัวไปอย่างไม่มีทางเลือก เอ็ดการ์จึงถามเคอร์ติสว่าเราจะลงมือกันเมื่อไหร่ เคอร์ติสก็บอกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ทำให้รู้ว่าเคอร์ติสเนี่ยกำลังวางแผนก่อกบฏนั่นเองครับ ต่อมาเคอร์ติสก็เข้ามาหาหัวหน้าที่มีชื่อว่ากิลเลียม และเขาก็เอาข้อมูลลับที่อยู่ในแคปซูลให้ดู ซึ่งไอ้แคปซูลนี่มันจะถูกยัดมาในแท่งโปรตีน แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมา ในข้อความเขียนว่านำกุงกิลเลียมบอกว่าคนคนนี้ก็คือคนที่ออกแบบประตูและเป็นผู้เชี่ยวชาญรักษาความปลอดภัย แต่ตอนนี้มันถูกขังอยู่ในคุก เคอร์ติสก็บอกว่าเรือนจำมันอยู่ในโบกี้ถัดไป และถ้านำกุงช่วยให้เราคุมเครื่องจักรได้ เราก็จะคุมโลกได้นะ เพราะที่ผ่านมาการปฏิวัติมันไม่เคยสำเร็จก็เพราะเรายึดเครื่องจักรไม่ได้ ในกลางดึกคืนนั้น พวกทหารก็เดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ แล้วก็เรียกเด็กน้อยออกมาทั้งหมด โดยมันอ้างว่ามันจะพาไปตรวจร่างกาย ต่อมาครอสเลขาของวิลฟอร์ดก็เอาตลับเมตรมาวัดความสูงของเด็กๆ ธัญญาก็ได้พยายามซ่อนลูกของเธอที่มีชื่อว่าทิมมี่ไว้ แต่ก็ไม่พ้นสายตาของไอ้พวกทหาร จนในที่สุดครอสก็เลือกเด็กออกไปสองคน ซึ่งก็มีทิมมี่กับแอนดี้ลูกของแอนดรู ทั้งคู่ได้พยายามช่วยลูกของตัวเอง แต่ก็ถูกพวกทหารเนี่ยรั้งตัวไว้ แอนดรูก็เลยปารองเท้าใส่หัวของครอสจนทำให้เธอเนี่ยหัวแตก แอนดรูก็เลยโดนตุบตับไปตามระเบียบ จากนั้นพวกมันก็ลงโทษเขาโดยการจับแขนยื่นออกไปแช่แข็งข้างนอก ด้านของเจ๊ติ่งรัฐมนตรีของรถไฟก็บอกกับทุกคนว่า หัวรถจักรศักดิ์สิทธิ์มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราเนี่ยรอดจากความหนาว และถ้าอยากมีชีวิตรอดอยู่ก็ควรรักษากฎระเบียบ รองเท้าน่ะมันต้องอยู่ที่เท้า ส่วนหมวกก็ต้องอยู่บนหัว ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือฉันน่ะคือหมวกและพวกแกคือรองเท้า และก็ต้องพึงระลึกไว้ด้วยว่าที่ของแกควรอยู่ตรงไหน จากนั้นพวกมันก็เอาค้อนปอนอันเบลอมาทุบแขนของแอนดรูอย่างเลือดเย็นกิลเลียมก็เดินเข้ามาดูทำให้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นชายพิการที่เหลือแขนและขาอย่างละข้างเจติงก็สั่งให้ทหารเนี่ยเก็บปืนที่ไร้ประโยชน์ซะกิลเลียมก็เลยบอกว่าไปบอกกับบิลฟอร์ดหน่อยว่ามีเรื่องจะคุยด้วยในเวลาต่อมาพวกเขาก็ช่วยกันถลายท่อเหล็กออกมาเคอร์ติสก็แอบไปเจอกับทหารคนหนึ่งเพื่อขอแลกแท่งโปรตีนกับก้อนสมุนไพรหรือที่พวกขี้ยาเรียกมันว่าโครโนจากนั้นเคอร์ติสก็บอกกับกิลเลียมว่าปืนของพวกมันไม่มีกระสุนแล้วเพราะก่อนหน้านี้เจ๊ติ่งบอกให้ทหารเนี่ยวางปืนที่ไร้ประโยชน์ลงและเป็นไปได้ที่พวกมันจะใช้กระสุนทั้งหมดตั้งแต่การปฏิวัติเมื่อสี่ปีก่อนในเวลาเดียวกันจิตรกรก็วาดรูปทิมมี่กับแอนดี้มาให้ธัญญาและแอนดรูจากนั้นเธอก็เดินไปหาเคอร์ติสเพื่อจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยยกท่อขึ้นมาแต่จู่ๆเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นทุกคนก็เริ่มแตกตื่นเพราะปกติพวกทหารไม่เคยมาเวลานี้เคอร์ติสเนี่ยจึงสั่งให้ทุกคนเนี่ยเก็บอาวุธและมายืนเข้าแถวพอทหารเข้ามามันก็เริ่มนับจำนวนและให้ทุกคนเนี่ยนั่งกันตามปกติเอ็ดการ์ก็เลยแก้สถานการณ์โดยการประท้วงว่าพวกเราเบื่อแท่งโปรตีนแล้วคนอื่นๆเนี่ยจึงพากันสมทบทำให้ทุกอย่างเนี่ยตกอยู่ในความวุ่นวายทหารจึงเอาตาแก่คนหนึ่งมาเป็นตัวประกันและขู่ให้ทุกคนเนี่ยเงียบซะในเวลาเดียวกันทหารคนหนึ่งก็เริ่มเปิดประตูทีละบานทีละบานกิลเลียมก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วเพราะเรามีจำนวนคนมากกว่ากระสุนของพวกมันเคอร์ติสจึงเดินเข้าไปหาทหารแล้วก็จับกระบอกปืนเข้าหัวของตัวเองก่อนจะกดลั่นไกทำให้รู้ว่าพวกมันไม่มีกระสุนอยู่จริงๆทุกคนเนี่ยจึงเข้าโจมตีทหารแล้วก็ช่วยกันเนี่ยยกท่อยักษ์เข้าไปเพื่อขัดประตูไว้จนกระทั่งก็เข้าไปถึงห้องขังก็ได้เจอกับผู้คุมที่ยืนแกว่งเหล็กไปมาเกรย์ชายหนุ่มที่ชำนาญการต่อสู้ก็กระโดดขึ้นไปขี่คอมันแล้วก็ปักมีดเข้าไปที่หัวใจก่อนจะหยิบกุญแจห้องขังออกมาจากนั้นเอ็ดการ์ก็เอากุญแจไปไขที่ชั้นเก็บของซึ่งถูกแปลสภาพใช้เป็นห้องขังเดี่ยวทำให้พวกเขาได้เจอกับนำกุงที่นอนหลับอยู่เอ็ดการ์ก็พยายามปลุกแต่เขาก็ไม่ตื่นมาสักทีเคอร์ติสก็เลยเอาก้อนสมุนไพรให้ดมนำกุงจึงตื่นขึ้นมาทันทีเคอร์ติสก็ได้ใช้เครื่องแปลภาษาและบอกว่าคุณน่ะเป็นคนออกแบบประตูและระบบความปลอดภัยที่นี่ใช่ไหมเราน่ะต้องการให้คุณเปิดประตูและจะให้สมุนไพรล็อตใหม่เป็นการตอบแทนนำกุงก็ไม่ได้ตอบอะไรได้แต่เอาสมุนไพรขึ้นมาสูบทำให้ทุกคนเนี่ยมองตากันเยิ้มพอคิดว่าสมุนไพรคงหมดไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วนำกุงก็เลยบอกว่าชนชั้นอย่างพวกนายคงไม่มีนะสิเคอร์ติสก็พยายามเก็บอารมณ์และบอกว่าถ้าไม่ช่วยฉันก็จะเก็บนายเนี่ยใส่ลิ้นชักเดี๋ยวนี้นะและระหว่างเรามันก็เป็นแค่การแลกเปลี่ยนเท่านั้นทว่านำกุงมันก็ดันลุกไปต่อยหน้าของเอ็ดการ์แล้วก็ฉกกุญแจมาเพื่อพาลูกสาวที่มีชื่อว่าโยนาออกมาจากลิ้นชักจากนั้นก็บอกว่าฉันจะไม่ได้ไปด้วยถ้าไม่มีลูกสาวและข้อแลกเปลี่ยนก็คือโคโนสองก้อนต่อหนึ่งประตูต่อมานำกุงก็จัดการระบบสายไฟของประตูซึ่งเมื่อเปิดประตูออกมาก็พบว่ามันคือห้องของพวกทหารซึ่งภายในโบกี้ถูกยกระดับขึ้นมาอีกขั้นโดยมีหน้าต่างรับแสงที่เผยให้เห็นสิ่งแวดล้อมข้างนอกทุกคนก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยเห็นมันมาหลายปีแล้วเคอร์ติสเนี่ยก็บอกให้นำกุงเนี่ยรีบเปิดประตูบ้านต่อไปซะจนประตูก็เปิดออกพวกเขาก็ได้เจอกับพอลเพื่อนเก่าที่เคยอยู่ท้ายขบวนแต่ตอนนี้ถูกเลื่อนขั้นมาเป็นพ่อครัวผลิตแท่งโปรตีนด้านเคอร์ติสก็ชวนพอลเนี่ยไปหัวขบวนด้วยกันแต่พอลก็ปฏิเสธเพราะอยู่ที่นี่เขามีความสุขมากและจู่ๆจิตรกรที่ขึ้นไปดูหม้ออาหารก็ถึงกับอุทานออกมา เคอร์ติสก็ได้ตามขึ้นไปดูทำให้รู้ว่าไอ้แท่งโปรตีนที่กินเข้าไปเนี่ยมันทำมาจากแมลงนับล้านตัวเคอร์ติสเนี่ยก็รู้สึกขยะแขยงจนแทบจะอ้วกก่อนจะบอกกับจิตรกรว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเด็ดขาดนะเพราะตอนนี้พวกที่ไม่รู้ก็สวยแท่งโปรตีนกันอย่างตายอดตายอยากจากนั้นเขาก็ลงมาถามพอว่ากล้าเอาขยะมาทำได้ยังไงพอก็บอกว่าเขาต้องกินเหมือนกันและมันก็ออกจะอร่อยนะทว่าแคปซูลนั่นก็ร่วงลงมาที่พื้นเคอร์ติสจึงถามว่านายเป็นคนเขียนใช่หรือเปล่าพอก็บอกว่าคนพวกนั้นให้มาและเขาก็แค่ใส่มันลงไปในแท่งโปรตีนพอจึงเอาให้กินเลี่ยมดูซึ่งข้อความข้างในก็คือคำว่าน้ำพอก็บอกว่าแหล่งน้ำอยู่ห่างออกไปไม่กี่โบกี้ซึ่งมันเป็นโซนที่สำคัญที่สุดบนรถไฟเคอร์ติสก็บอกว่าถ้าเรายึดมันได้เราจะได้เปรียบโดยที่ไม่ต้องบุกไปถึงหัวขบวนแล้วจนเวลาก็ผ่านไปทุกคนก็นั่งจนลากแทบจะงอกเพราะนำกุงเนี่ยมันเปิดประตูไม่ได้สักทีเอ็ดการ์ก็เลยนั่งบ่นว่าชีวิตมึงนี่ขับเคลื่อนด้วยก้อนสมุนไพรใช่ไหมในเวลาเดียวกันเคอร์ติสก็ถามโยนาว่าเธออายุเท่าไหร่โยนาก็บอกว่าเธออายุสิบเจ็ดเคอร์ติสจึงบอกว่าเธอเกิดบนรถไฟสินะเพราะเขาเองก็ใช้ชีวิตบนรถไฟมาสิบเจ็ดปีแล้วโยนาก็ถามว่าพื้นโลกมันเป็นยังไงเคอร์ติสก็บอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วนะจากนั้นเขาก็ถามว่าเธอมีตาทิพย์ใช่ไหมเพราะเธอรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังประตูโยนาก็เลยมองเข้าไปที่ประตูและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเห็นอะไรบางอย่างเธอก็เลยตะโกนบอกให้พ่อเนี่ยปิดประตูซะแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับเพชฌฆาตขวานโหดที่มารอรับมือพวกเขาโดยเฉพาะจากนั้นคนทั้งสองฝั่งก็เริ่มเปิดฉากใส่กันอย่างดุเดือดจนกระทั่งหัวหน้าทหารประกาศว่าเรากำลังจะผ่านสะพานเยกาเทลิน่าแล้วนะซึ่งถ้ามาถึงจุดนี้เมื่อไหร่ก็แสดงว่าครบรอบหนึ่งปีนั่นเองดังนั้นในพวกทหารจึงพากันนับเวลาถอยหลังก่อนจะตะโกนว่า Happy New Year ทว่ารถไฟก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่เพราะมีหิมะหลายกองขวางอยู่บนรางทุกคนเนี่ยจึงรีบหาที่เกาะทันทีส่วนรถไฟก็ยกล้อขึ้นไปทั้งแถบแต่ก็โชคดีที่มันสามารถผ่านกองหิมะออกมาได้ต่อมาเจ๊ติ่งก็ออกมายืนด่าว่าถ้าพวกแกไม่ได้วิลฟอร์ดก็คงแข็งตายไปตั้งแต่สิบแปดปีก่อนแล้วแต่กลับไม่รู้บุญคุณและถ้าไม่หยุดพวกแกก็จะตายกัน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เคอร์ติสก็เลยรำคาญและขว้างขวานใส่ที่หน้าเจ๊ติ่งแต่มือขวาเจ๊แกเนี่ยก็เอาค้อนปอนมาบังซะก่อนเจ๊ติ่งก็เลยบอกว่าได้เวลาสนุกแล้วจากนั้นในพวกทหารก็เอากล้องอินฟราเรดมาใส่และพวกมันก็เริ่มปิดไฟบนขบวนนำกุงก็บอกเคอร์ติสว่าแกน่าซวยแล้วพอหลังจากผ่านสะพานนี้ไปจะเข้าเขตอุโมงค์เคอร์ติสจึงตะโกนบอกให้ทุกคนเนี่ยถอยหลังกลับไปด้านนำกุงก็รีบพาโยนามาซ่อนในตู้จากนั้นทุกอย่างก็อยู่ในความมืดสนิทไอ้พวกทหารก็ได้เข้าจู่โจมอย่างบ้าคลั่งทำให้พวกปฏิวัติโดนจ้วงและตายห่ากันเป็นแถบๆเคอร์ติสเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเด็กชายที่มีชื่อว่าชานเขาเอาไม้ขีดของนำกุงไปเขาจึงตะโกนบอกให้ชานเนี่ยรีบจุดไฟซะส่วนคนอื่นๆก็รีบถือคบเพลิงเข้ามาคนละอันแสงไฟสว่างไสวจนทั่วฝ่ายปฏิวัติก็เริ่มเชือดเฉือนพวกมันกลับอย่างโหดเหี้ยมจนเกรย์ก็สามารถเข้าไปถึงตัวหัวหน้าทหารได้เขาจึงให้มาเลือกว่าจะตายหรือจะยอมแพ้ไอหัวหน้าทหารจึงบอกให้เจ๊ติ่งยอมแพ้ซะแต่เจ๊ติ่งเนี่ยก็ no สน no care เกรย์ก็เลยเชือดมันทิ้งและตอนนี้ไอ้พวกทหารก็เหมือนจะหมดทางสู้แล้วเจ๊ติ่งก็เลยเตรียมสะบัดตูดหนี เกรย์จึงปามีดเข้าไปสกัดขาเจ๊ติ่งเคอร์ติสเนี่ยก็เตรียมเข้าไปซ้ำแต่เอ็ดการ์เขาเรียกให้เขาช่วยเพราะตอนนี้เขาถูกจับเป็นตัวประกันนั่นจึงทำให้เคอร์ติสเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไปลากเจ๊ติ่งมาเป็นตัวประกันแทนทำให้เอ็ดการ์ถูกพี่ยักษ์มือขวากำจัดด้านเจ๊ติ่งที่ไม่มีทางสู้ก็รีบสั่งให้ลูกน้องเนี่ยวางอาวุธซะเหตุการณ์เริ่มสงบลงโยนาก็เลยเปิดตู้ออกมาก็ได้เห็นพี่ยักษ์มือขวาหยิบขวานวิ่งไปช่วยหัวหน้าของมันโยนาก็เลยงัดด้ามเหล็กขึ้นมาทำให้พี่ยักษ์เนี่ยโดนแทงจนมิดด้ามส่วนกิลเลียมได้เห็นศพของเอ็ดการ์ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากในขณะที่เคอร์ติสเนี่ยก็รู้สึกผิดเช่นกันในเวลาต่อมาธัญญาก็เห็นความจริงจากเจ๊ติ่งว่ามันเอาเด็กๆไปไว้ที่ไหนแอนดรูก็ขู่ว่าเขาจะตัดขาหน้าเธอทิ้งซะเจ๊ติ่งก็เลยอ้างว่าวิลฟอร์ดมันอยากเลี้ยงเด็กเธอก็เลยหาเด็กไปให้แต่กิลเลียมก็ไม่เชื่อเพราะไอ้หมอนั่นสนใจเครื่องจักรชั่วร้ายเจ๊ติ่งก็เลยบอกว่าเครื่องจักรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนวิลฟอร์ดก็คือพระเจ้าเคอร์ติสก็เลยบอกให้เธอเรียกวิลฟอร์ดมาแต่เจ๊ติ่งก็บอกว่าเขาไม่มีวันทิ้งเครื่องจักรเคอร์ติสก็เลยบอกว่าถ้าเราปิดส่งน้ำเขาก็ต้องออกมานะเจ๊ติ่งก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นก็ฆ่าตัวเองชัดๆพอเวลาการชนของรถไฟทลายหิมะมันก็จะทำสิ่งพวกนั้นให้กลายเป็นน้ำสรุปก็คือน้ำมันถูกส่งมาที่ปากไม่ใช่ก้นอย่างที่นายคิดจากนั้นเจ๊แกก็ตอกย้ำว่าเขาปล่อยให้เอ็ดการ์ตายเคอร์ติสก็เลยเตรียมจะฆ่าเจ๊ติ่งทิ้งแต่เจ๊ติ่งก็บอกว่าเธอจะพาเขาไปหาวิลฟอร์ดเองในคืนนั้นกิลเลียมก็ขอให้เคอร์ติสเนี่ยหยุดการปฏิวัติได้แค่นี้เพราะตอนนี้ก็มาไกลกว่าทุกๆครั้งแล้วนะเคอร์ติสก็บอกว่าถ้าเราไปไม่ถึงเครื่องจักรที่เราทำทั้งหมดมันก็จะสูญเปล่ากิลเลียมก็บอกว่าเราก็เสียคนไปเยอะแล้วและตอนนี้พวกเขาก็เหนื่อยล้ากันมากเคอร์ติสก็เลยบอกว่าให้ผมลุยต่อเถอะพอได้ตัวเจ๊ติ่งมาอะไรอะไรมันก็คงง่ายขึ้นกิลเลียมก็เลยบอกให้เขาเนี่ยยอมรับได้แล้วว่าตัวเองนั่นแหละคือผู้นำของพวกเราจากนั้นกิลเลียมก็เปิดรอยแผลที่แขนของเคอร์ติสและบอกว่ามันจางไปเยอะแล้วแต่เคอร์ติสเนี่ยก็ไม่อยากพูดถึงอดีตกิลเลียมก็เลยบอกว่าถ้าไปถึงสะพานแคบๆก็เจอประตูที่มีอักษร ดับเบิลยู และนั่นก็คือห้องของวิลฟอร์ดนะวันต่อมาทุกคนก็มายื่นส่งเคอร์ติสไปยังโบกี้ถัดไปโดยมีเกรย์เนี่ยเป็นผู้ช่วยธัญญากับแอนดรูก็คอยคุมตัวเจ๊ติงส่วนสองพ่อลูกก็เป็นคนเปิดประตูให้จนกระทั่งประตูก็ได้เปิดออกก็พบว่าที่นี่มันคือโซนเพาะปลูกซึ่งก็มีพนักงานที่ทำงานกันอย่างเคร่งครัดและไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวที่พวกเขาเข้ามาเยือนด้วยซ้ำจากนั้นก็ได้เจอกับอควาเรียมที่มีปลาเล็กปลาใหญ่เต็มไปซะหมดแถมยังมีเคาน์เตอร์ที่ทำซูชิเปิดบริการอีกด้วยเจ๊ติ่งก็บอกว่าเราเสิร์ฟอาหารแบบนี้แค่ปีละสองครั้งเท่านั้นเพราะต้องควบคุมจำนวนปลาและรักษาดุลยภาพที่เหมาะสมที่สุดต่อมาพวกเขาก็เดินเข้าไปยังห้องเรียนเจ๊ติ่งก็ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักว่าคนพวกนี้ก็คือเพื่อนของเธอจากท้ายขบวนและเมื่อคุณครูเปิดวิดีทัศน์ขึ้นก็ทำให้รู้ว่าเด็กพวกนี้ถูกปลูกฝังให้รักและเทิดทูนวิลฟอร์ดอย่างกับพระเจ้าส่วนพวกท้ายขบวนก็เป็นพวกขี้เกียจและไร้ประโยชน์คุณครูก็ได้เล่าให้เด็กฟังว่าการปฏิวัติครั้งก่อนมีพวกกบฏทั้งหมดเจ็ดคนที่พยายามหยุดรถไฟของวิลฟอร์ดแต่ไอ้พวกนั้นมันก็ทำไม่สำเร็จก็เลยโชว์โง่ก็โดดออกไปข้างนอกแต่สุดท้ายก็ถูกแช่แข็งตายไม่นานนักพี่หัวโล้นก็เห็นไข่ต้มออกมาคุณครูก็บอกว่า มันคือของขวัญจากวิลฟอร์ดที่แจกให้กับทุกคนรวมถึงพวกปฏิวัติที่รออยู่ด้านหลังเคอร์ติสเนี่ยก็ได้รับไข่มาใบหนึ่งซึ่งแอบซุกแคปซูลอีกเช่นเคยเขาจึงรีบแกะแคปซูลออกซึ่งก็พบกับข้อความที่เขียนว่าเลือดและทันใดนั้นเองคุณครูก็เอาปืนขึ้นมายิงแอนดูทิ้งส่วนพี่หัวโล้นก็เอาปืนกลแจกไข่แถมลูกตะกั่วไปในคราวเดียวกันเกรย์ก็เลยปามีดกำจัดคุณครูทิ้งซะด้านเจ๊ติ่งก็คลานไปหยิบปืนแต่ก็ถูกเคอร์ติสเนี่ยกระชากคอซะก่อนทว่าเมื่อทีวีถูกฉายขึ้นมาอีกครั้งก็ทำให้เห็นกิลเลียมเนี่ยตายไปต่อหน้าต่อตาเคอร์ติสก็ได้แต่ยืนช็อกธัญญาจึงตบหน้าและเรียกสติและบอกว่าเขาคือผู้นำของเราแล้วเคอร์ติสก็เลยยิงเจ๊ติ่งทิ้งแล้วก็ออกเดินทางต่อจนก็ได้เข้ามาในโซนของพวกชนชั้นสูงทำให้รู้ว่าที่นี่มีทุกอย่างครบวงจรทั้งห้องทำฟันห้องตัดชุดสูทห้องสปาแม้แต่ห้องจิบชาที่หรูหราอลังการทุกสายตาได้มองมาที่พวกเขาแต่ก็ไร้ซึ่งความหวาดกลัวด้านฟรังโกก็พาพวกทหารกลับไปที่ห้องเรียนแต่ก็พบว่าเคอร์ติสหนีรอดไปแล้วมันจึงใช้จังหวะที่รถไฟเข้าโค้งเล็งปืนไปที่พวกเขาเคอร์ติสเนี่ยก็เลยยิงสวนกลับมาแล้วก็รีบพาทุกคนไปที่หัวขบวนโยนาก็บอกว่ามันมาแล้วซึ่งนำกุงก็เปิดประตูได้พอดีด้านฟรังโกก็เปิดประตูเข้ามาในห้องซาวน่าด้านเกรย์ก็เข้าโจมตีทหารลูกน้องก่อนจะปามีดไปปักที่หลังของฟรังโกทั้งคู่ก็ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาจนกระทั่งเกรย์ถูกซ้อมจนหมดสติเคอร์ติสจึงหาที่หลบก่อนจะเริ่มสาดกระสุนกันไปมาทว่าเคอร์ติสก็พลาดถูกยิงเข้าที่แขนธัญญาจึงถือมีดเข้ามาช่วยแต่ก็โดนมันยิงไปซะก่อนเคอร์ติสที่กระสุนหมดก็วิ่งเข้ามาเปิดหน้าฟรังโกแต่สุดท้ายก็โดนฟรังโกตุบตับจนสลบไปมันจึงดึงมีดที่หลังเพื่อจะฆ่าเคอร์ติสแต่เกรย์เนี่ยก็ยื่นมือมารับมีดฟรังโกก็เลยไปฆ่าเกรย์ด้วยมีดเล่มนั้นก่อนจะไล่เปิดประตูออกเพื่อตามหานำกุงกับโยนาจนก็ได้เจอทั้งคู่แอบอยู่กับยายป้าคนหนึ่งนำกุงก็ได้ต่อยฟรังโกจนมันก็ล้มไปนอนกับพื้นเคอร์ติสก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดีเขาก็เลยเอามีดจ้วงมันจนมิดลำจากนั้นทุกคนก็รีบไปดูอาการของธัญญาที่นั่งหายใจโรยรินซึ่งเธอก็ฝากให้เคอร์ติสเนี่ยตามหาทิมมี่ให้เจอนะก่อนที่เธอจะขาดใจตายในที่สุดหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้เดินเข้าไปยังโบกี้ถัดไปซึ่งก็เป็นโซนปาร์ตี้ที่จัดเต็มทั้งแสงและเสียงด้านนำกุงกับโยนาก็เข้าไปค้นเสื้อผ้าของไอ้พวกขี้เมาเพื่อจะเอาก้อนสมุนไพรและโยนาก็ได้แอบหยิบไว้มาหนึ่งขวดจนในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงสะพานและก็ได้เจอกับประตูที่มีรูป ดับเบิลยู ตามที่กิลเลียมบอกเคอร์ติสเนี่ยจึงรู้ทันทีว่าวิลฟอร์ดอยู่หลังประตูนี้เขาจึงสติแตกพยายามจะพังประตูและบอกให้นำกุงเนี่ยเปิดมันเดี๋ยวนี้นะนำกุงจึงถามหาก้อนสมุนไพรเคอร์ติสก็เลยควักมันออกมาจากกระเป๋าและเข้าไปซัดนำกุงส่วนโยนาก็ดื่มหนักจนไม่ได้สตินำกุงก็เลยต่อยเคอร์ติสเพื่อเรียกสติเคอร์ติสเนี่ยจึงเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนขึ้นรถไฟมามันมีแต่ความวุ่นวายเราไม่หนาวตายก็จริงแต่เราไม่เคยมีความสุขเพราะทหารของบิลฟอร์ดเข้ามาเอาข้าวของเราไปหมดโบกี้นั่นมีคนเป็นพันแต่ก็ไม่มีน้ำและอาหารอยู่เลยภายในหนึ่งเดือนเราจึงเริ่มกินนั่นเองมันจึงทำให้เขาเนี่ยเครียดตัวเองมากที่รู้ว่าเนื้อคนรสชาติเป็นยังไง เราจึงรู้ว่าเนื้อเด็กเนี่ยมันอร่อยที่สุดในวันนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามซ่อนลูกไว้เพราะมีผู้ชายหลายคนกำลังถือมีดล่าและเขาก็คือคนที่คิวเธอและก็แย่งลูกของเธอมาแต่กิลเลียมก็เข้ามาห้ามและก็ยอมตัดแขนของตัวเองให้เขากินเพื่อขอแลกกับชีวิตเด็กซึ่งนั่นก็คือเอ็ดการ์ในตอนนั้นเขาจึงได้แต่คิดว่าตัวเองลืมความเป็นมนุษย์ไปแล้วเขาจึงยอมทิ้งมีดและก็ได้แต่ฝังใจมาตลอดกับสิ่งที่ตัวเองทำเคอร์ติสก็ได้เล่าต่อว่าหลังจากหนึ่งเดือนทหารของวิลฟอร์ดก็เอาแท่งโปรตีนมาแจกมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกลียดวิลฟอร์ดมากและนี่ก็เป็นเวลาที่เขารอคอยมานานแสนนานเพราะฉะนั้นต้องรีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้นามกุงก็บอกว่าเขาไม่อยากจะเปิดประตูนี่เพราะอยากจะเปิดประตูบานนั้นมากกว่าซึ่งก็คือประตูออกไปสู่พื้นโลกเคอร์ติสเนี่ยก็เลยบอกว่าทำแบบนั้นเราคงจะแข็งตายกันหมดนะแต่นามกุงก็บอกว่าแถวสะพานเยกาเทลิน่าเนี่ยมันมีซากเครื่องบินตกเมื่อสิบปีก่อนฉันเคยเห็นว่ามันเป็นแค่ส่วนหางแต่ปีนี้ได้เห็นทั้งส่วนลำตัวและปีกแสดงว่าหิมะมันกำลังละลายเคอร์ติสก็บอกว่านายคงจัดมาเต็มกราฟเลยสินะมันถึงทำลายสมองนายน่ะนามกุงก็บอกว่าที่เขาต้องการก้อนสมุนไพรไม่ใช่เพราะติดมันแต่เพราะว่ามันเป็นสารติดไฟได้เขาก็เลยเก็บสะสมทำมันเป็นระเบิดเพื่อระเบิดประตูออกไปน่ะและจู่ๆเนี่ยครอสก็เปิดประตูออกมายิงนำกุงจากนั้นเธอก็ไปหยิบก้อนสมุนไพรมาและก็บอกว่าวิลฟอร์ดเชิญคุณไปทานมื้อเย็นด้วยกันเคอร์ติสเนี่ยจึงเดินเข้าไปในห้องของหัวรถจักรวิลฟอร์ดก็บอกว่ากล้าหาญมากนะที่มาถึงที่นี่ได้แถมยังเป็นคนแรกที่เดินมาทุกขบวนขนาดฉันเองยังไม่เคยไปท้ายขบวนด้วยซ้ำเคอร์ติสเนี่ยก็เลยถามว่ารังเกียจหรอวิลฟอร์ดก็บอกว่าคิดว่าที่นี่มันไม่มีข้อเสียหรอมันเสียงดังจะตายไปแถมยังโดดเดี่ยวอีกด้วยเคอร์ติสเนี่ยก็เลยประชดว่ามีสเต็กให้กินมีพื้นที่เยอะแยะมีนางคนนี้เป็นหมารับใช้มันคงแย่มากเลยสินะวิลฟอร์ดจึงบอกว่าทุกคนมีสถานะที่ถูกลิขิตมาเคอร์ติสก็บอกว่านายก็พูดได้สิเพราะนายอยู่อย่างสบายวิลฟอร์ดก็บอกว่าเราก็ต่างเป็นนักโทษที่ติดอยู่ในกล่องเหล็กนี้เหมือนกันรถไฟนี้เป็นระบบนิเวศแบบปิดเราต้องรักษาสมดุลไว้ไม่ว่าจะอากาศแหล่งน้ำแหล่งอาหารรวมถึงประชากรหลายครั้งเราจึงต้องสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อมาลดประชากรอย่างเฉียบพลันเพราะถ้ารอให้ธรรมชาติเป็นผู้เลือกพวกเราคงจะมีประชากรล้นขบวนแล้วแหละจากนั้นมันก็บอกว่ารู้สึกทึ่งมากที่เคอร์ติสเนี่ยใช้คบเพลิงรอดจากในอุโมงค์มาได้เพราะตามแผนของมันกับกิลเลียมการจลาจลต้องจบตั้งแต่ในอุโมงค์แล้วนะเคอร์ติสก็งงว่ากิลเลียมไม่เกี่ยวอะไรด้วยวิลฟอร์ดก็เลยบอกว่าฉันกับกิลเลียมร่วมมือกันสร้างเหตุจลาจลขึ้นมาในแต่ละรอบเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนและเป็นเพื่อนของฉันเองเคอร์ติสเนี่ยก็ไม่เชื่อวิลฟอร์ดก็เลยบอกว่าส่วนหน้าต้องพบความสูญเสียเกินคาดกิลเลียมก็เลยต้องตายเพื่อชดใช้ความเสียหายจากนั้นมันก็โทรไปหาพี่หัวโล้นและก็ได้ถามถึงจำนวนผู้เสียชีวิตที่ท้ายขบวนพี่หัวโล้นก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิลฟอร์ดจึงบอกว่าให้มันเหลือแค่สิบแปดคนพอเพื่อเป็นการฉลองที่ครบรอบสิบแปดปีบนรถไฟ จากนั้นพี่หัวโล้นก็เอาปืนเนี่ยรัวเก็บคนที่เหลือทันทีซึ่งเมื่อเคอร์ติสได้ยินเสียงปืนเขาก็ทุบโต๊ะด้วยความโมโหวิลฟอร์ดก็บอกว่ากิลเลียมเคยเล่าให้ฟังว่านายน่าฉลาดแต่เครียดไปหน่อยและลึกๆฉันก็คิดถึงกิลเลียมเหมือนกันเพราะเคยโทรคุยกันทุกคืนเคอร์ติสเนี่ยจึงเริ่มเชื่อแล้วว่ากิลเลียมร่วมมือกับวิลฟอร์ดจริงๆตัดภาพไปที่ฟรังโกมันตื่นขึ้นมาอย่างงงๆแถมยังเดินราวกับคนปกติด้านของโยนาพอได้สติก็เห็นนำกุงบาดเจ็บเธอจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ทันได้ตอบอะไรก็มีกลุ่มคนถืออาวุธเข้ามานำกุงจึงเข้าไปตั้งรับและบอกให้ลูกสาวเนี่ยเปิดประตูแต่โยนาก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนำกุงก็เลยบอกให้โยนาเอาสายไฟสีแดงต่อกับเจดด้านวิลฟอร์ดก็บอกว่าฉันเชื่อว่าถ้ารถไฟถูกจัดระดับชนชั้นก็จะทำให้อะไรอะไรมันง่ายขึ้นและกิลเลียมก็เข้าใจดีเขาก็เลยร่วมมันสร้างสงครามยังไงล่ะจากนั้นมันก็พาเคอร์ติสเนี่ยไปดูเครื่องจักรชั่วนิรันดร์ที่เขารักมันมากๆเคอร์ติสเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้ออกมาวิลฟอร์ดก็ได้เอาแคปซูลมาให้และบอกว่าเขาเป็นคนเขียนมันเองเคอร์ติสเนี่ยจึงเปิดอ่านก็พบกับคำว่ารถไฟวิลฟอร์ดก็อธิบายว่าฉันแก่แล้วน่ะฉันก็เลยอยากให้นายเนี่ยมารับช่วงต่อขอเพียงแค่ต้องดูแลให้เครื่องจักรมันทำงานและก็ต้องควบคุมจำนวนที่เหมาะสมของมนุษย์ให้ได้เพราะถ้ามนุษย์มีจำนวนเยอะเกินไปทรัพยากรที่มีอยู่ก็จะไม่เพียงพอต่อทุกคนทำให้เกิดการกินเนื้อกันเองและถ้าทำไม่ได้เผ่าพันธุ์มนุษย์จะต้องจบสิ้นแน่ๆในเวลาเดียวกันนามกุงก็ตกใจที่เห็นฟรังโกเนี่ยมันยังไม่ตายด่านของโยนาเมื่อเสียบสายไฟเสร็จก็เกิดเสียงช็อตบางอย่างดังขึ้นมาเพราะจึงเปิดประตูออกไปดูแต่ก็ถูกโยนาโจมตีจากด้านหลังจากนั้นเธอก็หยิบปืนขึ้นมายิงฟรังโกแต่มันก็ไม่ได้โดนเลยสักนัดโยนาก็รีบเอาสมุนไพรเนี่ยไปติดไว้ที่ประตูจากนั้นก็เดินไปขอไม้ขีดจากเคอร์ติสทว่าเธอก็เห็นบางอย่างอยู่ใต้พื้นเธอจึงพยายามงัดกระเบื้องออกมาเคอร์ติสก็เข้ามาช่วยทำให้รู้ว่าทิมมี่ถูกดึงตัวมาทำงานใต้หัวรถจักรวิลฟอร์ดบอกว่ามันก็เรื่องปกติที่ชิ้นส่วนจะชำรุดเราก็เลยต้องหาเด็กมาทำงานทดแทนและก็ต้องขอบคุณผลผลิตจากท้ายขบวนนะที่ผลิตเด็กต่อเนื่องเราถึงควบคุมเครื่องได้เคอร์ติสเนี่ยจึงเข้าไปต่อยวิลฟอร์ดโดยความโมโหจากนั้นเขาก็เอาไม้ขีดให้กับโยนาก่อนจะเอามือหยุดเครื่องจักรไว้เพื่อดึงตัวทิมมี่ขึ้นมาแต่แม้จะเอื้อมมือจนสุดแขนเขาก็ไม่สามารถคว้าตัวทิมมี่ขึ้นมาได้จนเครื่องจักรค่อยๆหยุดทำงานระบบนิรภัยก็ดังขึ้นพร้อมกับมีวัตถุฉุกเฉินโผล่ขึ้นมาแอนดี้ก็ได้กลับขึ้นมาอย่างไร้ชีวิตเพื่อจะเตรียมไปทำงานทดแทนเครื่องจักรเคอร์ติสเนี่ยจึงเรียกแอนดี้และพยายามห้ามเขาไว้แต่มันก็ไม่ได้ผลด้านโยนาก็เข้าไปจุดไฟได้สำเร็จส่วนเคอร์ติสก็คว้าตัวทิมมี่ขึ้นมาได้แต่เขาก็ต้องเสียแขนให้เครื่องจักรไปหนึ่งข้างโยนาก็รีบกลับมาอุ้มทิมมี่ไว้ด้านนำกุงและเคอร์ติสเนี่ยจึงเข้าไปโอบกอดเธอเพื่อปกป้องจากแรงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนของมันก็ทำให้หิมะบนเขาถล่มลงมาจนทำให้รถไฟทั้งขบวนเนี่ยกระจัดกระจายตกลงจากรางโยนากับทิมมี่ก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและก็พบว่าคนอื่นตายกันไปหมดแล้วเธอเนี่ยก็ได้เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ได้ลองเหยียบพื้นโลกเป็นครั้งแรกและก็ได้เห็นหมีขั้วโลกที่ใช้ชีวิตอยู่ได้เธอจึงพาทิมมี่ไปหาที่อยู่ใหม่เพื่อเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันและหนังก็ตัดจบลงไปแบบสวยงาม